สวัสดีค่ะ วันนี้ชื่ออลิสนะคะอลิสจะมาโชว์ทำน้ำแข็งค่ะ
โอเคค่ะไหนน้ำแข็งคะ
นี่
อ๋ออันนั้นเป็นบล็อกใส่น้ำแข็งใช่ไหมคะ
ใช่ แล้วอันนี้คือน้ำเย็นเอาไว้ใส่
อืม อ๋อนี่คือน้ำเย็นเอาไว้ใส่นะคะไหนใส่สิคะ
ใส่อะไรก่อน
อ๋อแล้วแต่เลยค่ะอลิสอยากใส่อันไหนก่อนคะโอ้โหทำน้ำแข็งจากปุ่มกดคลายเครียดนะคะอันนี้คุณแม่ล้างให้แล้วนะคะสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ
แล้วมันจะตกไหม
อืมก็พยายามทำให้อย่าให้หกนะคะบล็อกแรกเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อลิสทำบล็อกน้ำแข็งจากปุ่มกดคลายเครียดนี้ไปทำไมอะคะ
ก็มันจะได้อร่อยเพื่อนๆ แต่ว่าเพื่อนๆมาเพื่อนๆก็จะได้ชม ไอที่
เหรอคะให้เพื่อนๆชมว่าไงอะคะ
เก่งมากเอาให้เพื่อนกินมั่ง
เอาให้เพื่อนกินบ้างอ๋อโอเคค่ะอันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะเทน้ำเดี๋ยวเราจะเอาไปแช่ในตู้เย็นกันโอ้อีกอันหนึ่งเราจะไปแช่ในตู้เย็นกันใช่ไหมคะ
เอ้ยอีกอันนึง ใช่
โอเคค่ะถือได้ไหมคะ
ไม่ได้เดี๋ยวมันหกต้องให้แม่ถือ
อ๋อเดี๋ยวมัน ให้แม่ถือค่ะโอเคค่ะ
ต้องเทไปหน่อยนึง
จ้ะงั้นเราไปแช่น้ำกันแช่ตู้เย็นกันเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้อันนี้มันมันแข็งแล้วนะคะ เราจะมาแกะแล้วก็ใส่จานแล้วก็หยิบมากินเลยค่ะ
โอเคค่ะเริ่มเลยค่ะโชว์สิคะแกะ
แกะกดตรงนี้แล้วก็หยิบมาใส่ ใส่ไปเรื่อยๆ
ใส่ไปเรื่อยๆเหรอคะอ๋อ
แล้วก็หยิบมากิน
อ๋ออย่างนั้นเลยเหรอคะอร่อยไหมคะ
อืม อร่อยอร่อยมากอร่อยมาก
อร่อยมากเหรอคะอืมโอ้โหเสียงดังกรึบกรึบเลย
ทุกคนลองชิมไหมคะ มีลูกนึง มีลูกนึง
อ๋อนั้นหล่นแล้วค่ะทิ้งไปเลยค่ะ
โอ้ย มันเป็นชามไม่เอา ชามมันแข็ง ทุกคนลองกินดิ
อ้ำ <chuckles>
เฮ้ย
รสชาติ
ไอ้
ทำไมนะคะ
รสชาติอร่อยเลยค่ะ เย็นมาก
รสชาติอร่อยเย็นมากเลยเหรอคะอืม
ทุกคนอยากให้ฉีกินอีกไหมคะ
เอ้ยเอาเลยค่ะกินเลยค่ะโชว์เลยค่ะ
ลูกตา
<sighs>
ไอ้เลยยังไม่ได้แช่เลย
ยังไม่ได้แช่เลยใช่ไหมคะเดี๋ยวเราค่อยเอาไปแช่กันนะคะเพราะว่าตู้เย็นมันเล็กไม่พอแช่ใช่ไหมต้องแช่ทีละอันใช่ไหมคะ
กินไปคนละอันเดี๋ยวก็หมดค่ะ
ค่ะ
<laughs>
โอเคนะคะ
เดี๋ยววันนี้มืดแล้วไม่มีแสงไม่มีอะไรให้สวยๆเดี๋ยวเราไปนอนก่อนนะคะ บ๊ายบาย เจอกันพรุ่งนี้นะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ อืม